ขอบคุณค่ะ Thank you Thank you
ขอบคุณค่ะ เอาอีกเหรอคะ
เราพูดเราไม่เรา
เออ รู้สึกว่าป๊าป๊าคะคุณมิเชลกับคุณกชเบลเขากระซิบหนูว่าพี่อยากร้องด้วยค่ะ
นี่นี่แต่ว่าเราร้องเสร็จแล้วเราต้องขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษเหมือนพี่ชาลอตด้วย Thank you
หนูไม่ได้ยินตอนนั้นอ่ะหนู
Thank you
Thank you teacher see you again next time.
โอเค See you tomorrow
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับน้องลำไยและน้องอามชุติมาด้วยขอเรียนเชิญทั้งสองท่านยังอยู่กับเราต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังอยู่โอเคค่ะ
มาพูดคุยกันสักเล็กน้อยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ได้มาโชว์สำหรับนะครับทุกท่านที่อยู่ณเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เป็นไงบ้างอามชุ
ปกติก็คือจะร้องเพลงที่อ่าแถวเป็นเอาจอวันนี้เป็นร้องเพลงในห้างก็
อ่า
นึกว่ามันจะเย็นกว่านี้นะคะ <laughs> มันคือห่อนนะวะนี่แต่ว่าก็ยังดีใจค่ะที่แฟนๆ inter fan ด้วยมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ รวมถึงก็นานๆจะได้มาร้องคู่กันกับพี่ลำไยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมคุณคุณลำไยเหรอครับ
ค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะ นี่ขนาดเริ่มต้นเป็นงานแถลงข่าวยังสนุกขนาดนี้แล้วคือในงานจริงๆต้องสนุกกว่านี้
อืม
เป็นร้อยเท่าแน่ๆ เพราะฉะนั้นแฟนๆต้องทำยังไงคะ ซื้อบั
ซื้อบัตร
ตร
ครับผมอ่ะน้องอาร์มชุฝากแฟนๆนิดนึงได้ไหมครับให้ได้ติดตามสำหรับการจัดงานของเราตลอดทั้ง
ค่ะ
สิบเอ็ด อีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
อ่าต้องพลาดไม่ได้คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้เริ่มแล้ว
อืม
มันเริ่มแล้วค่ะทุกคนทุกคนเตรียมตัวได้เลย
อ่ะ
เพราะว่าโชว์ของเราคือจะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าศิลปินหลายคนมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเพลงที่โชว์ก็คือเราต้องคัดมาอย่างดีเลย ทุกนาทีจะมีค่ามาก เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวซื้อบัตรได้เลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอ
สำหรับ inter fan ของชูตี้ที่อยู่สปปลาวก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะคะ
กัน อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมคุณลำไยเหรอครับ
ค่ะก็อย่างที่น้องบอกเลยว่ามันมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงแน่นอนในในในงานจริงอะนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นเราไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันมานานมาก
ครับผม
ใช
เป็นหลายปีมากเกือบสิบปีได้แต่ว่าวันนี้เป็นการ
่ เคย เคยเคยแอบไปหลอยอยู่บนเวทีอยู่วันนั้นอะ
ใช่มันเป็นการหลอยไง
แต่ว่ามันมันตอนนั้นเราไม่ได้บอกใครแล้วก็ไม่มีใครรู้
มันเป็น แต่ว่าตอนนี้เรากำลังบอกเขาอยู่ คือเรากำลังบอกแต่ไม่เป็นไรโอเค
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรแล้วมัน
โอเค ก็มันจะมีอะไรที่โชว์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นการจับมือของหลาย ๆ องค์กรด้วย แล้วก็เป็นองค์กรระดับประเทศด้วย แล้วก็หนูก็ดีใจมากในนามศิลปินของค่ายไหทองคำที่ได้ร่วมมือกับทางมิสแกรนด์แล้วก็ทางหมอลำไอดอลคือเป็นเกียรติมากค่ะก็ฝากติดตามโชว์กันด้วยค่ะ
ครับผม ครับผมทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับลำไยไหทองคำและอามชุติมา
ขอบคุณค่ะ
ทั้งสองคนยังอยู่กับเราต่อนะครับและในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับสำหรับสามผู้บริหารของเราขอเรียนเชิญคุณวัฒน์นะครับเฮียหน่อยในห้างประจักษ์ชัยนะครับรวมถึงน้องๆศิลปินจากทั้ง
ขอบคุณค่ะ